ถูกจับจิ้นกันสนั่น อยากจะให้คู่กันจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา กับพระเอกหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดช ที่ช่วงหลังมีโมเมนต์ให้เห็นกันตลอด บอกเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากัน ล่าสุดถือเป็นการออกมาพูดครั้งแรกของสาวโบกับความสัมพันธ์กับพระเอกหน้าตี๋ โดยเธอยอมรับแบบเขินๆว่ากำลังคุยกับอเล็กอยู่ โดยสาวโบเปิดใจว่าอะไรไม่รู้ หนูเป็นผู้หญิง หนูไม่ตอบ จริงๆเขาก็เป็นพี่ที่น่ารัก เราคุยกันมากขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็น พี่เขาเป็นคนน่ารัก ดีกับเราและทุกคน ส่วนที่ไปออกรายการของพี่อเล็กก็สนุกดีค่ะ เพราะเราได้ทำอะไรหลายอย่าง เหมือนคนจะโฟกัสโบกับพี่อเล็ก แต่จริงๆก็ไปตามรอยอาหารเหมือนกัน ส่วนประเด็นที่มีคนเห็นไปกินข้าวด้วยกัน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะมีการคุยงานกันด้วย แล้วก็ไปกันหลายคน แล้วที่บอกว่าพอมีคนเห็นแล้วเดินแยกกัน ไม่เคยทำแบบนี้ค่ะ ก็เดินปกติไปกันหลายคนจะแยกทำไม ถามว่าตอนนี้โสดไหม โสดค่ะ โสดอยู่ เวลาโดนถามถึงเรื่องนี้เขินไหม ก็เขินปกติแหละ มันผ่านเวลามาสักพักแล้ว เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องหาอะไรที่ทำให้หัวใจแข็งแรง ตอนนี้หัวใจแข็งแรงอยู่ เพราะออกกำลังกายเยอะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบร้อน อะไรที่ทำให้เรามีความสุข เราก็อยู่กับตรงนั้น พี่อเล็กมีความสุขไหม โบตอบแทนเขาไม่ได้ ต้องไปถามเขาเองค่ะ